สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่างวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่างโรจน์ทุกคนทุกท่าน สบายดีไปยังพี่น้องทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุผู้สุคน เมิดสุหม่องสุบ่อนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับผม มื้อนี้วันหยุดครับ บ่ได้เฮ็ดงาน ช่างโรจน์ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นไถฮุดให้ครับผม นี่ก็เป็นเดือน 5 ฟ้าใหม่ถึงฤดูการทำนาแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ หวังว่าพี่น้องทุกท่านที่อยู่ทางบ้านก็คงสิลงไฮ่ลงนาคือกันเนาะครับเนาะ สิเป็นจั่งใดนั้นเดี๋ยวช่างโรจน์พาไปติดตามชมกันครับ โอ้ อันนี้เพิ่นก็ทำการไถเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อันนี้ไถตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับพี่น้อง ไถเมื่อวานนี่ประมาณ 3 ไร่ครับผม ส่วนมื้อนี้เพิ่นก็ไถอีก 3 ไร่ ทั้งหมดก็ 6 ไร่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกเมื่อคืนเลยครับพี่น้อง ครับ เฮ็ดให้มีน้ำขังน้อยหนึ่งเนาะครับ ถ้าตกมามื้อแลงนี่อีก โอ้ แต่สิคักละครับพี่น้อง นะครับ ทางพุ้นเพิ่นก็ไถเรียบร้อย ปาโถ บ่ธรรมดาครับผม มีน้ำขังแบบนี้ โอ้ นี่ครับ ไถเพิ่นก็ไถง่ายครับผม เพราะว่าดินมันชุ่มเนาะ ดินมันมีความชุ่มชื้น แต่ก่อนนั้น โอ้ ไถบ่เข้าครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้ประมาณ 2 อาทิตย์ ไถบ่เข้าเลยครับ เพราะว่ามันแข็งแฮง มามื้อนี้ครับ โอ้ หลังจากฝนตกมาประมาณ 2 ถึง 3 วันแล้วเนาะ สกลนครบ้านช่างโรจน์ครับผม ฝนตก 2-3 มื้อแล้วครับ ก็เฮ็ดให้ดินมันอ่อนโต ก็เลยไถเข้าง่ายครับผม ส่วนทางนี้ก็ไถแล้วเรียบร้อยคือกันครับ โอ้ พุ้นนะครับ น้ำ อู้ ฝนตกแฮงเติบอยู่ครับเมื่อคืนนี่ พุ้นนะครับ น้ำหงให้หน้าเลย นี่ครับ ดินที่ไถนี่ก็เป็นดินเหนียวปนทรายเด้อพี่น้องเด้อ ดินเหนียวปนทรายครับผม นี่ครับ ทางนั้นก็สิเป็นทราย ผสมหินแห่น้อยหนึ่งครับผม ครับ ด้านบนนี่ก็จะเป็น ดินเหนียวปนทรายแล้วก็มีหิน แห่น้ำครับ โอ้โหพุ่นนะครับ หินแห่แตกกระจุยกระจายเลย พอแห้งแล้วเนาะผานเพิ่นบิน <laughs> โอ้นี่ครับ น้ำขังเมื่อคืนนี้ เนื้อที่ทั้งนี้ที่เพิ่นไถมือนี้ก็3 ไร่เนาะพี่น้องเนาะ ทำการไถโดยบ่าวบัวขาว หรือว่าบ่าวผู้ไทยคำตะกร้า เพิ่นนะครับ โอ้เพิ่นไถเก็บรายละเอียดให้ อย่างดีขนาดครับ ทางนี้ก็เป็นหินแห่ แถมหินนั่นนอนเว้นน้ำแน่ครับผม นี่ครับ ทั้งหินแห่ทั้งหินนอนเว้น ไถบ่เขาเลยนะครับ เป็นหมองเป็นหมองอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆเนาะ โอ้โห คุณนะครับ ซึ่งภาษากลางก็เอื้อนว่าหินศิลาแลงเนาะครับเนาะ นี่ครับพุ่นนะครับป้าโถ เป็นพลานหินเลยครับพุ่นนะ หินล้วนๆเลยครับ ป้าโถ ห้อยผานเพิ่นขูดเอา โอ้บ่แม่นบานประทูบ่ผานเพิ่น ทางนี้ครับเป็นดินทรายครับผม ดินทรายแน่ดินแห่น้ำ ผสมด้วยดินเหนียวครับผม นี่ครับ หินนอนเว้นหลายครับผม ทางเทิงนี่ฝ่ายเทิงนี่ มีแต่หินนอนเว้นล้วนๆเลย ป้าโถ โถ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  บ่ธรรมดาครับพี่น้อง นี่แหละครับ พื้นที่นามีหินนอนเว้น บ่ฮู้ว่าสิแก้จังได้ คันบ่เอารถแมคโครมาไงมาขุดออกครับ เนื่องจากว่ามันหลายมันใหญ่ครับมันก้อนใหญ่บ่แม่นก้อนน้อยนะก้อนน้อยก็ ช่างรถก็สิกึ่งออกได้ไหวอยู่ดอก อันนี้กึ่งบ่ไหวครับมันก้อนใหญ่แห้ง รถที่ไถนี่ครับเป็นคูโบต้า L 300 HP เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ทำการไถด้วยผานหาครับ โอ้ นี่ครับ ไอ้หนุ่มบัวขาวหรือว่าบ่าวผู้ไทยคำตะกานี่ครับเพิ่นก็ไถให้แบบโอ้เก็บรายละเอียดให้แบบบ่ธรรมดาครับผมสุดยอดอีหลี นี่ครับ เพิ่นไถให้แบบโอ้ แบบ เอ็ดคักขนาดครับพี่น้องมองใดมันต่ำมันสูงเพิ่นก็ไถดันไปให้ มองใดสูงเพิ่นก็ดันไปให้มองที่ต่ำครับ อเนกประสงค์อีหลีครับผมรถไถเพิ่น ทั้งไถทั้งดัน สุดยอดอีหลีครับอ้าวจังใดก็ขอบบุญขอบคุณ ไอ้หนุ่มผู้ไทยคำตะกร้าหลายๆเด้อครับเด้อที่มาไถ ให้ นี่ครับ เพิ่นไถให้ตะแลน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 ไปโอ้ ฝีมือดีอีหลีครับงานนี่ต้องขอชื่นชมชมเชยครับผม ปีนี้ช่างโรจน์จำเป็นต้องได้ทำนาหว่านเอาครับพี่น้อง เพราะว่าดำบ่ไหว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็งานการมันหลายเนาะ บ่ค่อยมีเวลามาดำซอยแม่ใหญ่สอนโอ้ขนาดปีกายนี่ก็ มีเวลามาดำซอยเพิ่นน้อยเดียวครับ ต้องหลายก็มีแต่แม่ใหญ่สอนดำ ปีนี้ก็เลยว่าเอ้าตัดสินใจหว่านเอาทั้งหมดเลย ครับทั้งหมด ที่เอ็ดก็ประมาณ 14-15 ไร่ หว่านเอาหมดครับ เพราะว่าง่ายดี <laughs> ง่ายดีแล้วก็ ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงานเนาะครับเนาะ ส่วนผลผลิตจังใดนั่นก็คงสิเป็นไปตามเนื้อผ้าเนาะครับเนาะขึ้นอยู่กับว่าใส่ปุ๋ยเร่งหมากหรือว่าบำรุงลำต้นได้ดีส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ปุ๋ยก็แพงครับปีนี้กระสอบ 1,000 กว่าบาทป้าดโถ บ่ธรรมดา โอ้ หาเงินซื้อปุ๋ยแล้วครับพี่น้องปีนี้ เดี๋ยวช่างโรจน์สิพาไปเบิ่งอันที่หว่านไว้ก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะ หว่านไว้ก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเกิดการงอกงามส่ำใดไปชมกันครับ อันนี้ก็เป็นผลงานที่หว่านไว้เมื่อเดือนที่แล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ พุ้นน่ะ อันที่งอกนี่ก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งได้ครับ ที่เพิ่นงอกยาวขึ้นประมาณฝ่ามือหนึ่งเนาะ นี่ครับ อ้าว ปุกลุกนี่คือลุยเนาะบาดนี้เนาะ อ้าว <laughs> โอ้ยเนาะ ปุกลุกก็ได้ ลุยป่าเขาจังได้บาดนี้ โอ้ยเนาะ ออกมา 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 นี่ครับ การหว่านนี่ก็ถือซะว่าอัตราการงอก หรือว่าอัตราการเกิดนี่ที่ 70% นะครับเนาะ อีก 30% ก็ถือว่าเป็นข้าวลีบข้าวหยังไปเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นบ่งอก นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ งอกได้นั่นอยู่ บ่ห่างปานใด หรือว่าบ่ถี่ปานใด ถือว่าใช้ได้ครับ ผ่านครับ งานนี้ครับ โอ้ งานทางหน้านี่ก็ถือว่างอกงามดีคือกันครับพี่น้อง นะครับ โอ้ เข้าท่าอยู่ได้แบบนี้ก็ได้เนาะ นี่ครับ เห็นผลงานแล้วก็ชื่นใจครับพี่น้อง ข้าวงอกงามออกดีครับ ก็ 8 ไร่ครับ ขนาดทั้งพู้นฮอดพู้นแหละครับ ฮอดสวนยางทั้งหน้า ทั้งนี้ก็ฮอดต้นดู่ต้นนี้ครับ เล็งมาทางพี้ จำนวนทั้งหมด 8 ไร่ 8 ไร่นี่ก็บ่แม่นนาของช่างโรจน์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นนาช่างโรจน์มาเช่าเพิ่นครับ มาเช่าเพิ่นเฮ็ด นี่ครับ โอ้ ปาดโธ่ หญ้าคาอยู่คันนากันหลายครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้มาตัดครับ <laughs> โอ้ พุ้นน่ะ หินศิลาแลงทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง พุ้นนะครับ โอ้ อันนี้เพิ่นขุดบ่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หลายอีหลีครับ เป็นหินศิลาแลงล้วนๆครับพี่น้อง หรือว่าหินนอนเว็น พุ้นนะครับ เป็นแผ่นบักใหญ่เลย โอ้ อันนี้ขนาดเพิ่นขุดบ่อ แมคโครมาขุดบ่อเด้อครับเด้อ นี่ครับ ขุดลงบ่ได้ครับ ขุดได้ส่ำนี้ เพราะว่ามีแต่หินครับ โอ้หิน ผลึกกึกกือดีครับ หินศิลาแลงนี่ หรือว่าหินนอนเวนนี่ หลายคักครับ เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ช่างโรจน์ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฮอดมื้อวาน หรือว่ามื้อไถกบมื้อใดเดี๋ยวช่างโรจน์สิอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ ท้องทุ่งนาของช่างโรจน์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังแรงใจที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอดสำหรับท้ายนี้ คือเก่าครับ ม้าที่วิ่งเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ